มาจ้ะ มากินแจ่วกับแกงเห็ดผึ้งหวานกับสาวสาค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ซดฮ้อนๆ นำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาแล้วจ้า แกงเห็ดผึ้งหวานค่ะ เทราดเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้า กินง่ายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินแกงเห็ดนำสาวสาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เทราดเลยค่ะพี่น้อง มาจ้ะ ไปเก็บมาใหม่ๆ ค่ะ เสียงพ่อใหญ่กินข้าวข้างๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีผู้บ่าวกินข้าวข้างๆ เด้ค่ะ แกงฮ้อนๆ ค่ะ อ่อนๆ ค่ะ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บแฮงพุ้นนะ นานๆ กินทีแซ่บอยู่ค่ะ มันมีใบแมงลักค่ะ แกงใส่ต้นหอม แกงบ่หลายค่ะ เห็ดผึ้งหวานนี่ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ดอกไงพะโล้พะงามพี่น้องเอ้ย มานะคะ ทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ วันนี้มีผู้บ่าวนั่งกินข้าวข้างๆ ค่ะ นานๆ จะมีเพื่อนจะทานข้าวค่ะพี่น้องจ๋า ทำงานไม่ตรงกันค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ นานๆ ซด มีแฮงอยู่จ้ะ เดี๋ยวสาวสาจะเอาดอกเห็ดมาให้ชมเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกเห็ด งามๆ เลยค่ะพี่น้องจ๋า อ่อนๆ เลยนี่ค่ะ นี่ผัดน้ำมันหอยกำลังแซ่บจ้ะพี่น้อง กำลังแซ่บจ้ะ นี่ละค่ะ ฤดูเห็ด ทานเห็ดจ้ะพี่น้องจ๋า ผัดแซ่บ เอาละเด้อค่ะพี่น้อง สาวสาขอจบคลิปกับเห็ดสี่ดอกนี่เด้อจ้ะ อาจในใดนี้อาจจะกินทานแบบให้ชมนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ แต่สาวสาจะไปผัดน้ำมันหอย ทานให้ชมอีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ มื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า